ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจริญธรรมสมดีค่ะ พบกับหนูน้ำชฎาพรอุดมโสภกิจ กับการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมณะสองรูป นำโดยท่านอาจารย์หนึ่ง สมณะบินบนธีระจิตโต ได้แวะเยี่ยมคุณยายไพจิตรบุญกำเนิด ญาติธรรมชาวปฐมอโศก ที่ได้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครปฐม
ไม่ต้องไปเกรงใจนะ พี่น้องการวัดไม่ต้องเกรงใจว่าจะไป รบกวนคนอื่นเขา เนาะ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่านอาจารย์หนึ่ง และสมณะสองรูป รับกิจนิมนต์ที่สถานีวิทยุระดมบุญเรดิโอ จังหวัดนครราชสีมา ของกลุ่มญาติธรรมชาวปากช่อง นำโดยคุณพัชรีตุลาบดี ที่เป็นผู้นำในการก่อตั้งสถานีวิทยุแห่งนี้ โดยในงานนี้ได้มีสมณะจากพุทธสถานต่างๆของชาวอโศกมาร่วมงาน และญาติธรรมจากที่ต่างๆก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่านอาจารย์หนึ่ง และสมณะสองรูป รับกิจนิมนต์ในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ของนายคงนาจำเริญ และคุณสุจิตรา ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ในโอกาสนี้ท่านสมณะได้เทศก่อนฉัน เพื่อให้ธรรมะกับเจ้าภาพ และผู้มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย
การที่เราจะให้เกิดบุญในจิตใจของเราได้ทำให้บ้านนี้เป็นบ้านบุญเนี่ยก็คือ เริ่มจากมีคนไม่เอาแต่ใจ นะถ้าเรารู้จักเอาประโยชน์ได้การพูดด้วยอารมณ์เนี่ยไม่เอาแต่ใจหรอก
ถ้าเรามีธรรมะแล้วอะไรก็ดีหมด
อยากจะด่าก็ด่าอยากจะพูดอะไรก็พูดก็ไม่ได้กลั่นกรองให้ดีขาดการควบคุมที่จริงควบคุมคำพูดนี่มันยากควบคุมกว่ากายกรรมนะ
และในช่วงเย็นได้แวะเยี่ยมเยียนบ้านคุณยายจันศรีพิลาชัยของศิษย์เก่าแยบยลพิลาชัยที่เพิ่งจบการศึกษาชั้นม หก สัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำในปีนี้ ที่ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยคุณยายได้เก็บถั่วดินที่ปลูกเองด้วยปุ๋ยชีวภาพจากปฐมอโศกทำให้ได้ถั่วฝักเม็ดโตฝากไปทำบุญถวายท่านสมณะด้วย
เนี่ยค่ะ หัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
ควายมันกิน
อ๋อควายกินได้คนก็กินได้
ในช่วงก่อนงานปลุกเสกและงานตลาดอริยะ ท่านอาจารย์สอง สมณะผืนฟ้าอนุตตโร และคณะสมณะนวกะ ได้เดินทางมาช่วยเตรียมงานที่หมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก และชาวชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ได้ช่วยกันทำแปลงกสิกรรม ช่วยผลิตผักให้ส่วนกลางตามแนวทางในการเตรียมงานของปีนี้ ที่จะให้แต่ละชุมชนเข้ามาปลูกพืชผักตามพื้นที่ที่ส่วนกลางได้จัดไว้ให้เป็นส่วนๆไป ซึ่งในขณะนี้แต่ละแห่งมาปลูกได้ผลผลิตตามเป้าหมาย
ต่อไปเป็นข่าวเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษค่ะ
ในวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางทีมงานเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษ แม่ข่ายภาคเหนือ นำโดยคุณใบย่า ประธานคกร เชียงใหม่ ได้ไปตรวจเยี่ยมผู้ผลิต โดยเข้าไปชมห้องหีบ และบรรจุน้ำมันงา จากนั้นจึงไปดูไร่ที่ปลูกถั่วลิสง และถั่วเหลืองของเกษตรกร และเก็บตัวอย่างเยื่อส่งตรวจหาสารพิษตกค้างต่อไป
ไปไหนละให้มานพ
มันอยู่อยู่ห้องเราแล้ว จานไม่หญิง
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่สถานที่จัดจำหน่ายนะคะ น้ำมันงานะคะ แล้วก็เป็นแหล่งผลิตด้วยค่ะ ซึ่งเขาหีบโดยธรรมชาตินะคะ และในสถานที่แห่งนี้มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างนะคะ ซึ่งมีทั้งงาตัดนะคะ แล้วก็งาคั่วนะคะ แล้วก็ถั่วคั่วค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำมันงานะคะค่ะน้ำมันมะรุมนะคะ ซึ่งหีบโดยธรรมชาติ และยังมีอีกหลายชนิดทีเดียวค่ะ ที่เพื่อสุขภาพนะคะนะคะ เราก็เจอแหล่งอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งครอบครัวค่ะ ที่เราเดินมานะคะ ข้างถนนค่ะ จะเป็นถั่วเน่าแผ่นค่ะ ที่ตากอยู่ข้างถนนแบบธรรมชาติจริง ๆ ค่ะ ค่ะโอ้โห เห็นยาวไปหมดเลยนะคะโซนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่า คนไหนนะคะ ที่เขาทำถั่วเน่าแผ่นนี้ค่ะ
หลังจากดูไร่เกษตรกร ทางทีมงานได้ไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมกับชาวบ้านในหมู่บ้าน เรื่องการผลิตถั่วเน่าแผ่น ซึ่งในหมู่บ้านปางหมูนั้นมีชื่อเสียงในเรื่องการผลิตถั่วเน่าแผ่น
มาส่งที่นี่
เลยค่ะ
แต่ว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ก็ทำเกือบ
มีตลาดเรียบร้อย
เดือนหนึ่งจะ
อันนี้ก็ไม่พัก
เว้นวันพระ
ทำอยู่
เลย
เนาะ
ประมาณค่ะเว้นวันพระแล้วก็ถ้ามีงานงานศพงานอย่างก็เป็น
วันประมาณสาวัน อ่าสิว่าสักสาวันเนี่ยเนาะเดือน
สาวันเนี่ยค่ะ
ข่าวต่อไปเป็นข่าวจากชุมชนดอยลายปลายฟ้าจังหวัดเชียงรายค่ะ
เมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ชาวชุมชนดอยรายปลายฟ้าและกลุ่มญาติธรรมได้เดินทางไปร่วมงานปลุกเสกที่บ้านราชจังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างงานได้ร่วมกิจกรรมหลายอย่างเพราะส่วนมากก็เป็นนิสิตวบบบทั้งนั้นเลยมีถือศีลแปดบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญคุณสอบเก็บคะแนนทุกคนมีความตั้งใจฝึกฝนตนเองจริงๆนับว่าเป็นบุญได้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน วันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชาวชุมชนดอยรายปลายฟ้าได้ร่วมกิจกรรมตลาดอาริยะ โดยน้องต้นข้าวร้องเพลงโชว์บนเวทีชาวบ้านที่จัดไว้ร่วมกับศิลปินชาวอโศกมากมายเช่นวงคารวาสหมอเขียวเป็นต้นสร้างสีสันในงานชาวชุมชนและกลุ่มญาติธรรมดีใจประทับใจที่ได้ช่วยงานพ่อครูและจะร่วมงานดีๆแบบนี้ต่อไป
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เจริญธรรมสมดีค่ะ